หมดเลยอะเธอ
โรงเรียนเราต้องยืนอย่างนี้ยืนอย่างนี้คลิปเดียวนี้
เขาโดนกับผม ไหนครูบอกจะตรวจแค่เครื่องแต่งกายทำไมอยู่ดีๆหยิบไม้บรรทัดมานะนี่โบเธอจะแต่งหน้าแต่งตัวแบบนี้เข้าโรงเรียนจริงๆหรอ ใครกดไลค์คลิปนี้นะครับขอให้เรียนเก่งๆนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยตอนนี้เนี่ยใครเรียนอยู่หรือว่าทำงานแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะ
ขอบคุณจ้า
พักกลางวันนักเรียนไทย
โอ้ยติเที่ยงแล้วเราไปกินข้าวกันเถอะ
โอ้โหท้องร้องขนาดนี้รู้แล้วว่าหิวป่ะเราก็หิวเหมือนกัน
นี่น่ากินไหมร้านข้าวมันไก่ของป้าเล็กร้านเนี้ยอร่อยมากเลยนะไม่อยากจะพูด
งั้นก็ไม่ต้องพูด <laughs> อ่ะล้อเล่นนี่ทาด้า ก๋วยเตี๋ยวจากร้านเจ๊ไฝร้านเนี้ยนะให้เยอะมากดูสิให้แบบเนี้ยอิ่มยันชาติหน้าเลยแกคาบเรียนต่อไปเราเรียนวิชายายเปรี้ยวเปล่าวะ
ใครใครยายเปรี้ยว
ก็ครูคณิตศาสตร์ไงแกเปรี้ยวจะตาย
เห็นเขาให้กันบ้านเยอะด้วยนี่
จริงสงสัยแกกลัวทำกันบ้านไม่ทันมั้ง
ยากอีกด้วยนะทั้งบวกลบคูณหาร square root รากนู่นนี่นั่นโอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยอะเธอ
โรงเรียนเราต้องโรงเรียนอย่างนั้นนะคะ พวกเธอกลับมาก่อนโอ้ยจับตัวยากกันจริงๆอุ้ยไหนๆเราก็หิวแล้วกินแทนกันแล้วกัน ทำไมมันเค็มอย่างนี้
ดูท่าทางแกจะหิวจริงนะ
โอ้ฉันของไม่เถียงเลย พักกลางวันนักเรียนนอก
เตะแกทำอะไรอยู่เนี่ยกดแต่มือถือ
ก็เล่นแอป Litmatch อยู่นะสิ
ไหนไหนแอปอะไรอ่ะ
เป็นแอปสุ่มคุยแชทสุ่มโทรแบบไม่เห็นหน้ากันนะสิโบ
ฮะเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นใครน่ะ
มาสนุกตรงนี้แหละโบช่วงนี้ฉันเหงาๆก็เลยโหลดเล่นดูสนุกมากเลยนะ
โหไหนลองซิว่าเล่นยังไงอ่ะ
จะมีเวลาจำกัดในการแชทเริ่มต้น3นาทีไม่แอดเพื่อนกันภายใน3นาทีแชทคนนั้นจะหายไปเนี่ยแล้วถ้าเราโทรใช่ไหมก็คุยกับใครไม่รู้7นาทีนะ
7 นาทีเองเหรอ
ไม่ต้องกดหัวใจให้กันก่อนเราถึงจะคุยกันได้เรื่อยๆเลยและพอกดใจไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถดูรูปโปรไฟล์รูปไทม์ไลน์ที่เราอัพได้ด้วย
อุ้ยดีจัง
ดูสิว่าเราจะได้ใคร สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อขวัญค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับเราชื่อขันตินะครับ
ค่ะเฮ้ยเจอคนดังได้เฉยเลย
อ้าวรู้จักพี่ด้วยเหรอครับ
รู้จักค่ะ
เอ้ยอันนี้เล่นแอปนี้นานยังครับ
ประมาณได้ประมาณสัก4-5 วันแล้วค่ะ
อ๋อสนุกไหมเอ่ย
ก็สนุกอยู่ค่ะ
<laughs> ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยเปิดมาแบบเจอติเลยนี่นะครับเดี๋ยวติจะลองแกล้งกันบ้างครับเดี๋ยวติจะลองสุ่มโทรหาผู้ชายแล้วติจะดัดเสียงเป็นผู้หญิงดูซิเขาจะจับโป๊ะได้หรือเปล่านะครับ <laughs> ลองโทรหาผู้ชายก่อนเลย ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
โอเคเสียงสองก็มา
อ่า ใช่เหรอเราก็เสียงแบบนี้อยู่นะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่นายชื่ออะไรอ่ะ
<laughs> บอกก็รู้ดี
เอ้า ทำไมไม่บอกกันแบบนี้อ่ะเฮ้ยนายรู้ได้ไงว่าเราไม่ได้ดัดนี่เสียงเราเป็นแบบนี้ตั้งแต่เกิดเลยนะ
เฮ้ยติพ่อมาแล้ว
พ่อเหรอพ่อสวัสดีครับอ๋อไม่มีอะไรแล้วนายสวัสดีนะแค่นี้นะ <laughs> เรียกผิดก่อนทุกคนบอกไม่ได้ดาวิกำลังหนูสนุกมากเลยอะลองโทรกันนะครับว่าครั้งนี้นะถ้าตีบอกว่าเป็นขันติเนี่ยจะรู้จักไหม
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ พี่ชื่อขันติครับ
อุ้ย คุณค่ะ
คุณนี่คือคุณมาจากไหนครับจากช่องทางไหนเอ่ย
YouTube ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวกดใจกันก่อนเดี๋ยวจะได้คุยกันต่ออีกพักหนึ่งเนาะพอกดใจไปแล้วมันจะคุยกันต่ออีกเกิน7 นาทีแล้ว
หนูตื่นเต้นหนูไม่คิดว่าจะเจอพี่อ่ะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับยังไงขอให้แบบว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะดีใจด้วยโชคดีมากๆเลยนะครับครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
อุ๊ยอีกคนมี FC อ่ะ
ใครอยากเล่นสนุกๆแบบนี้นะครับก็เข้าไปโหลดกันได้นะครับที่แอป Litmatch ครับสนุกมากๆเลยนะครับนี่โบได้เพื่อนใหม่กี่คนแล้วโอ
หลายคนเลย
้ตอนไปโรงเรียนนักเรียนไทย เฮ้ยตายสายแล้ว อาบน้ำไม่ทันแน่เลยอ่ะไม่เป็นไรไม่ต้องอาบไปละใส่แบบนี้ไปเลยดีกว่า โอ๊ย อุ้ยน้ำหอมฉีดน้ำหอมนิดหน่อยแล้วกัน ไปแล้วเข้าปากไม่ได้ดีกว่าเลยไปแล้ว
นี่ต้องยืนอย่างนี้ยืนอย่างนี้ นี่เธอจะรีบไปไหน
สวัสดีครับคุณครู ผมช้าแล้ว
โรงเรียนเราเข้าแถวกี่โมง
7:30ครับ
และตอนนี้กี่โมงแล้วได้ไม่ได้มาลุกนั่งกับเด็กหญิงโบเลย
โอเคก็โดนทำโทษด้วยเหรอ
ฉันไว้ช้าแค่4 วิเองอะโดนแล้ว
เด็กชายขันติลุกซิเดี๋ยวนี้
ขอโทษครับครู
ลุกนั่ง10,000 ครั้งปฏิบัติ
ครูมันเยอะไปไหมครับ
หนูมาเรียนนะคะหนูไม่ได้มาฝึกทหาร
รีบสวดมนต์เดี๋ยวครูจะหักคะแนนเธอทั้งสองคน
ครับผมจะไม่ทำอีกแล้วครับคุณครูจะไม่มาสายอีกแล้ว นะโมตัสสะตอนไปโรงเรียนนักเรียนนอก ฮะเพิ่ง8:30เหรอ โหไม่น่ารีบตื่นเลยอะเราโอ้ย ไปดีกว่าแต่งตัว ชุดไหนดีนะ หรือว่าจะเป็นชุดนี้ดี อุ้ยสงสัยโบมาถึงหน้าบ้านแล้วสินะ ชุดนี้แหละไปแล้วโบมานานยัง
ไม่นานหรอกว่าแต่ชุดเราอะสวยไหม
เออเออเออ
อะไร
เออสวยก็ได้โบ <laughs> เออว่าแต่วันนี้ที่โรงเรียนมีงานฮาโลวีนเหรอ
ปากเสียว่าแต่ถ่ายรูปให้ฉันสักหน่อยแล้วกัน
โอ้ได้ได้
สัก100 รูปนะ
ฮะ แกเฮ้ยเดี๋ยวพวกเรานี่ไม่กระตือรือร้นไปเรียนกันเลยเนาะ
ใช่
การแต่งตัวนักเรียนไทย
นักเรียนทุกคนจ้า
ครับครู
วันนี้ครูมีนัดตรวจเครื่องแต่งกายก่อนนะจ๊ะใครผิดระเบียบเห็นดีกัน
ติเราแต่งตัวถูกระเบียบหรือยังอ่ะ
โอ้ยแกจะกลัวอะไรกันละเนียบขนาดเนี้ยโดนเนี่ยฉันไม่รู้จะพูดยังไงแล้วของฉันเป็นยังไงบ้างอะ
รับรองไม่โดนครูแน่นอนจ้า
หยุดคุยกันเดี๋ยวนี้
ไหนครูบอกจะตรวจแค่เครื่องแต่งกายทำไมอยู่ดีๆหยิบไม้บรรทัดมานะ
กฎระเบียบของเรานักเรียนชายผมยาวไม่เกินขีดเซน
โดนแน่ๆเลยเพื่อนเราโชคดีนะ
แล้วนี่ขีดเซน
5.5 เซนครับเฮ้ยครูจะทำอะไรครับเนี่ยไหนครูบอกว่าตรวจแค่เครื่องแต่งกายไง
ก็เหมือนกันนั่นแหละครูไม่พูดมากเจ็บคอ้
โอ ยครูไม่เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปตัดเองครับครู
เอาติจะไปไหนรอเราด้วย
การแต่งตัวนักเรียนนอกนี่โบเธอจะแต่งหน้าแต่งตัวแบบนี้เข้าโรงเรียนจริงๆหรอ
ก็ฉันมั่นใจ
นี่เธอเห็น teacher ยืนอยู่ตรงนั้นไหมเดี๋ยวครูก็แซวเอาหรอก
ไอ้นักเรียน นี่เตะคนจะสวยอ่ะมันก็สวยให้มั่นใจหน่อยสิ
เออ โอเคฉันงั้นฉันจะรอดูนะจ๊ะ
เด็กหญิงโบ
นั่นไงฉันว่าแล้ว
ไม่นึกว่าครูจะเรียกอ่ะ
ครูไม่คิดไม่ฝันเลยนะ
เฮ้ยว่าแล้วโบว่าแล้ว
ว่าเธอจะแต่งตัว beautiful อย่างนี้
อะ
แน่นอนค่ะครู คนอย่างหนูว่าแต่งตัวยังไงก็สวย
ลิปสติกไปซื้อที่ไหนมาคะเดี๋ยวครูจะไปซื้อบ้างสีสวยมาก
อ๋ออันเนี้ยหนู pre-order มาจากลอนดอนนะคะ
โอ้โหฉันก็นึกว่าจะโดนบ่นแต่ตอนเนี้ยเธอไปเช็ดข้างล่างหน่อยสิ <laughs> มันเลยไปหมดแล้วอะ อุปกรณ์ที่นำมาเรียนนักเรียนไทย อุ้ย หนักจังเลยอะวันนี้มีเรียนทั้งคณิตวิทย์อังกฤษภาษาไทยเยอะแยะไปหมดเลย เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
โอ้ยหนักมากเลย ไรฉันน่ะแทบพังอยู่แล้วเนี่ย
ฉันก็ไม่ต่างกับแกเลยอะหนังสือกินอาหารเยอะมากเลยเนี่ยโอ้ยไปไปไปเรียนกันเดี๋ยวไม่ทัน
โอ้ยนักเรียนสองคนคนเลยมากันเยอะแยะไปหมด
ก็หนังสือเรียนในคะครู
ใช่ครับหนังสือเรียนครับครูเยอะมาก
ไหนแล้วครูดูซิเอามาครบกันหรือเปล่า ต้องเอามาเยอะกว่านี้นะเล่มหนา3เล่มบาง4หนังสือเรียนอีก3เล่ม
ครูครับแค่นี้ไหล่ผมก็จะหลุดลงมาจากตัวแล้วนะครับ
หนูก็ไม่ไหวเลยค่ะครู
ไม่ได้งั้นครูจะทำโทษเธอทั้งสองคน
ครูครับ
มีอะไรกัน
พวกเราสองคนขอใบหน่อยได้ไหมครับ
ใบอะไรกัน
ก็ใบลาออกไงครับคุณครูอะไรเยอะแยะผมไม่เรียนแล้ว
อุปกรณ์ที่นำมาเรียนนักเรียนนอก
วันนี้กระเป๋าหนักจัง
เอาวิชาอะไรมาบ้างอ่ะไหนมาดูซิ
ก็ไม่เยอะหรอกหวีครีมกันแดดแล้วก็แป้งแล้วก็สำอางอ่ะ
ติ เธอจะเอามาทำอะไรเยอะแยะน่ะ
คนหล่อช่วยไม่ได้จ้า
จริงๆวันนี้ฉันก็เอากระเป๋ามานะ
จริงเหรอเธอเอาวิชาอะไรมาบ้างเหรอ
ก็มีแท็บเล็ตอะนะเครื่องหนึ่
โอ้ ใหญ่มาก
ง แล้วก็เครื่องสำอาง
อ่ะโอ้ โอ้เยอะไปนะเธอพวกเรานี่ไม่คิดจะเอาหนังสือการเรียนมาเลยใช่ไหม
โลนักเรียน
Hello teacher หุยครูมาหรือโบ
เปิดแท็บเล็ตหน้าสี่นะ
เฮ้ ครูแท็บเล็ตอะมันไม่มีหน้ามันมีหน้าเดียวนี่
ครูล้อเล่นไหนอุปกรณ์การเรียนไม่ได้มากันเลยเหรอ
นี่ไงคะครู iPad เครื่องเดียวก็เรียนได้แล้ว
ใช่ครับยุคนี้มีแค่นี้ก็เรียนรู้เรื่อง
โอเคงั้นไม่ต้องการครูเลยมั้งครูไปแล้วนะ
อ่ะ ครู
ครูมานี่ก่อนครู
เดี๋ยวก่อน
ตอนหมดเวลาเรียนนักเรียนไทย
เอานักเรียนหนังสือขึ้นมาเปิดหน้า29
เฮ้ย
มีอะไรเหรอเสียงดังเชียว
ก็ฉันเปิดมาหน้าที่29พอดีเลยไม่มีอะไรหรอกเรียนต่อกันเถอะ
1 2 3
แกคาบนี้มันหมดเวลาแล้วไม่ใช่หรอ
4 5 6 7 2 13
เออใช่ใช่ ทำไมครูยังสอนอยู่นะเนี่ยตินี่กี่โมงแล้วเหรอ
เนี่ย
นี่คุยอะไรกัน
เออ
ไหนๆคาบต่อไปก็ใกล้พักเที่ยงแล้วครูขอต่ออีกครึ่งชั่วโมงก็แล้วกัน
ตอนหมดเวลาเรียนนักเรียนนอก
เฮ้ยเมื่อไหร่จะเลิกเรียนนะเนี่ย
จะรีบกลับไปไหนละโบ
จะรีบกลับไปเล่นแอป Litmatch นะ
แหมพอเล่นเป็นแล้วเอาใหญ่เลยนะ
เออแต่ว่าข้อเนี้ย5 บวก 5เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ
5 บวก 5เหรอ เอ้าเธอ5กับ5ก็เป็น55ไง
โอ้ติแกฉลาดฉลาดเราถึงไปด้วยกันได้
สติวเดนพูดอะไรกันคะ
เปล่าครับครู
ครูจะหักคะแนนเธอทั้งสอง
อ๋ออ๋ออุ๊ยไม่ทันแล้วครับครู
เวลาหมดแล้วอ่ะครูอดหักคะแนนเลยอ่ะ
เฮ้ยงั้นผมไปก่อนแล้วนะครับกว่าตรงเวลานะครับต่างประเทศอะ
โอ้ยพวกเธอ